พี่ติ๊กคะแล้วอย่างแปลงนี้นี่พี่ติ๊กปลูกอะไรอะคะต้นอันนี้ใช่มันแกวไหมคะพี่
มันแก้วครับนี่มันคือมันแก้ว
มันแกวแล้วอย่างนี้ปลูกยากไหมคะมีวิธีดูแลยังไงบ้างคะพี่
ถามว่ายากไหมมันก็จะว่าง่ายมันก็ไม่ง่าย <laughs> ยากก็ไม่ยากมันต้องมีขั้นตอนมันคือว่าเตรียมดินให้พร้อมแล้วก็เป็นพวกก่อนเริ่มเริ่มปลูกก็ใช้นี่ฉีดที่ที่บริษัทเอามาให้ผมฉีดดูพวกจัตเตอร์อ่ะ
อ่า จัตเตอร์
เออแล้วก็ฮิวมิกอ่ะ
ใช้จัตเตอร์ฉีดปรับสภาพดินแล้วก็ใช้ฮิวมิกปรับโครงสร้างดินใช่ไหมคะ
อ่า อ่า ใช่ใช่ครับ
แล้วมันตอบสนองดีไหมคะพี่กับพืชมันแกวเนี่ย
ก็ ก็กระพือดีนะมันมันขยายใบมันยอดตู้ยอดเดิน
ยอดเดินดีอะคะแล้วก็ขยายใบแล้วอย่างนี้ฉีดฉีดกี่ครั้งนะคะปรับ
อ่า ก็ฮิวมิกผมใช้ไปแค่ครั้งเดียวแล้วก็จัตเตอร์ก็ประมาณคนสองคนอะ
อืม
ไอ้ที่เห็นมันไม่มียอดไม่มีใบเนี่ยคือเราแต่งตัวมัน
อ๋อก็คือแต่งให้ก็เลยไม่เห็นยอดแตกใหม่ใช่ไหมคะ
อ่าเพราะว่า ตระกูลมันแก้วอะเขาจะไม่ใช้ยอด ต้องแต่งให้มันลงหัว
อืม
เอาหัว คือให้ใบได้ขนาดก็ให้ใบมันใหญ่ได้ขนาดขนาดที่ต้องการ
แล้วแล้วอันนี้นี่เป็นขนาดใบที่พี่ต้องการไหมคะใบใหญ่ขนาดเนี้ยค่ะ
ก็ส่วนมากจะอยู่ขนาดนี้แหละขนาด
เท่านี้ใช่ไหม
อ่าเท่านี้แหละ
อืม
ถ้าได้ถ้าไม่ถึงว่าตรงไหนถ้าเห็นเป็นสภาพอย่างนี้ปุ๊บถือว่าใช้ได้แล้ว
แล้วแล้วถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างตอนที่พี่ยังไม่ได้ใช้เอ่อฮิวมิกหรือว่าจัตเตอร์มาช่วยปรับสภาพดินนะคะ
มัน
กับกับตอนนี้ที่ใช้อ่ะต้นมีความแตกต่างกันยังไงบ้างอะคะพี่
โอ้มีมีเยอะเยอะเลยอะ
เยอะเลยเหรอคะ
เดอะดื้อมันจะดื้อ มันจะแกนนะขึ้นมามันจะไม่ไม่ไม่ค่อยโตไม่ไม่สมบูรณ์นะต้นมันจะแกนแบบใบเล็กๆใบ
อ๋อใบใบใบมันจะเล็กๆแบบนี้เหรอ
ไม่โต อ่า ไม่ไม่ไม่โต
อ๋อแต่อันนี้ก็คือเป็นส่วนน้อยใช่ไหมคะพี่ที่มันจะไม่ค่อยโตไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เออมีมีน้อยน้อย
น้อย
ถ้าไม่ถึงว่าเราบำรุงหรือว่ามิกอะไรดินให้ดีนะ มันก็ใบมันจะเป็นลักษณะเขียวใหญ่
อืมเพราะว่ามันแกวเป็นพืชหัวเนาะเราก็ต้องบำรุงดินให้โอเคเนาะ
เออ ถ้าใบใหญ่อะหัวก็ใหญ่
แล้วอย่างนี้พี่คิดว่าหัวจะใหญ่เยอะไหม
ถามว่าใหญ่ไหมใน ในหลักการมันคือว่ามันมันก็พอได้อะพวกนี้อ่าแต่มาตรฐานเขาอยู่ไร่ประมาณสิบตัน
พอได้ สิบตัน
แต่แต่คิดว่าที่เรามันปลูกมันขึ้นไม่ดี ขึ้นไม่ดีก็กะว่าประมาณสักเจ็ดแปดตัน
เจ็ดแปดตัน
เออต่อไร่นะ
แต่ก็อาจจะแต่มันก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึงเนาะเพราะว่ายังไม่ได้เก็บหัว
อืม ต้องต้องลุ้นตอนเก็บเกี่ยวอีกที
แต่ก็คิดว่าหัวน่าจะโอเคเนาะ
ก็ <laughs> ต้อง
<laughs> ต้องลุ้นอีกทีนึงใช่ไหม
ต้องต้องลองดูนะลอง
แล้วอย่างนี้ถ้าขอบหน้านี้จะเอา ฮิวมิกพลัสหรือจัตเตอร์มาปรับปรุงอีกไหมคะพี่ใช้ปรับอีกไหม
ก็ ก็ต้องลงอ่ะเพราะว่าเออเพราะว่ามันทำให้พืชไอ้โตดีอ่ะ
ต้องลงอีกใช่ไหมคะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ติ๊กมากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับนิกถ้าเกษตรกรท่านไหนอยากเอาวิธีการนี้ไปลองทำก็ได้เลยนะคะหรือถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ